เรียนท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมทุกท่านนะคะและสวัสดีลูกๆนวมินทร์ทุกคน แม้เพียงระยะเวลา1 ปี 2 เดือนกับอีก 21 วันวันนี้นะคะ ที่ครูได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนนวมินทร์แห่งนี้ จริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจของครูเนี่ยครูอยากมาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้นานแล้วแล้วไม่คิดจะย้ายไปไหนนะคะแต่เผอิญมาเปลี่ยนเส้นทางสายงานทำให้ครูจะต้องเปลี่ยนที่ทำงานไป แต่แม้แต่เพียงระยะเวลาไม่นานนะคะครูก็รู้สึกถึงความ นักเรียนมีความรับผิดชอบมีความเป็นกันเองเคารพเชื่อฟังซึ่ง ถ้าโรงเรียนในเมืองส่วนใหญ่ถ้าใครไม่ได้สอนนักเรียนก็อาจจะไม่ค่อยเคารพเชื่อฟังสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูจะชมเชยนักเรียนแต่สิ่งที่ครูอยากจะฝากเรา เรื่องใหญ่ๆเลยเท่าที่ครูได้สอนนักเรียนมาในระดับชั้นม.6 ม.5 ม.4 และม.3 บางห้องนะคะ ก็อยากจะบอกเราว่าเดี๋ยวนี้การศึกษามีการแข่งขันสูงถ้านักเรียนไม่ตั้งใจจริงนะคะก็จะทำให้นักเรียน ไม่มีอนาคตที่ดีฉะนั้นครูฝากพวกเราว่าให้เราตั้งใจเรียนอย่างจริงๆนะคะและท้ายสุดนี้ต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ให้ความเอ็นดูให้ความช่วยเหลือ ทำให้ตัวเองปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียนนวมินทร์แห่งนี้อย่างอบอุ่นแล้วก็ไม่อยากจะจากไปนะคะถ้ามีอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือตลอดเวลานะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นความรู้สึกนะคะของคุณครูที่จริงๆ